สวัสดีพี่น้องชาวไทยรอบที่สามนะครับวันนี้เราเปิดคลิปกันมาสามรอบแล้วนะฮะวันนี้มีมีที่อะไรที่มันมึงยังไม่เปิดอีกไหมเนี่ย นะครับวันนี้เราอยู่กัน บนรถนะครับก็จะไปสะพานเหล็กนะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็นี้เราจะไปทำกิจกรรมที่เป็นความฝันในวัยเด็กที่แบบว่าผู้ใหญ่หลายๆคนได้ได้กลับไปย้อนวัยวันนี้เราจะไปดูของเล่นที่สะพานเหล็กเมกาพลาซ่านะครับเดี๋ยวเรา ไปเจอที่สะพานเหล็กเลยครับ เฟบ มาครับวันนี้เราอยู่ที่เมกาพลาซ่าแล้วนะครับ เมกาพลาซ่าสะพานตรงคือเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
ผ่านอะไรนะเมื่อกี้
เมกาพา <coughs> เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
เอากระโถนไหม
พูดเยอะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราลองเข้าไปดูว่าแต่ละชั้นของที่นี่นะครับมีแบ่งเกรดของเล่นเป็นแบบไหนบ้างแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเดินที่นี่เนี่ยก็ส่วนใหญ่คือลูกค้าเก่าที่มาจากตลาดฝั่งนู้น ใต้สะพานที่เป็นคลองอ่าปัจจุบันเป็นคลององอ่างไปแล้ว นะร้านของเล่นก็จะมาขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดนี้หมดแล้ว
อืม
นะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตามมาครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นของเล่นลายดิจิมอนที่ช่วงหลังกลับมารีเมคอีกรอบ จะมีตั้งแต่ตัวเครื่องดิจิไวท์ที่เป็นสมัยก่อนเลยตั้งแต่เวอร์ชันแรก
ใครทันบ้าง
กูเนี่ยทัน
กูทันแต่กูไม่เคยเล่นเลย
ใช่แล้วก็มารุ่นที่สองตัวนู้นก็จะเป็นข้างใน จะเป็นแบบเวอร์ชันที่สองสามสี่ขึ้นไป แต่ละเวอร์ชันก็จะมีตัวละครที่เป็นไอไอคอนของแต่ละยุคอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกัน รุ่นที่เป็นการ์ตูนนี่รู้สึกจะเป็นดิจิไวท์รุ่นนี้สามพันห้าเนี่ยเครื่องเนี้ย
ก็ตอนมันออกไงตอนนี้มันไม่มีของแล้ว
อ๋อ ดิจิไวท์รุ่นนี้จะเป็นตัวดิจิไวท์สีเดียวกันกับที่ในตัวในในในการ์ตูนเลย
โอ้ อืม
สีเดียวกันแล้วก็วัสดุก็จะเป็นแบบพวกเรืองแสง สีมุกอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นแบบดังที่สุดของของดิจิมอนก็จะเป็นพวก
โกจิมอนเนี่ยมั่วด้วย
เนี่ย วอวอเกมอนเกมอนเออก็จะเป็นงาน collab
นี่ปิกาจูมอน
เออ ใช่เปล่า ใส่ข้อมูลไปก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าผิดเขาด่าเองอะ <laughs> ใส่ใส่ไปก่อนดูฉลาดดิ พี่พอทราบไหมถ้าเกิดแยกอะตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
โอ
หมื่นกว่าๆครับผม
้ อันตัวเท่าไหร่
แม่กูเอาไปให้คนอื่นเล่น
มึงมีเหรอ่ะ
ตัวนั้นเลย แม่เคยบอกว่า แม็กไม่เล่นแล้วไม่ใช่เหรอลูกแม่ก็เลยเอาไปให้ลูกคนที่ออฟฟิศแม่ลูกแม่บ้านที่ออฟฟิศ
ใจดี
อืมตอนนั้นแม่กูซื้อมาตัวละพันสองพันกว่าบาท
โหตอนนี้หมื่น
หลักหมื่นเมื่อเมื่อตั้งแต่สมัยประถมอะตอนนี้หลักหมื่น
อืม
ถ้าแม่ดูอยู่แม่รู้ไว้นะ เคืองนั้นอันเนี้ยเรื่องเนี้ยเคืองอยู่นะ มากันจ้ะมากันที่ชั้นสองนะจ๊ะ
ชั้นสองมีอะไร
ชั้นสองส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อพวกของเล่นงานของเล่นขายส่งแล้วก็เป็นพวกร้านเกม
ของเล่นขายส่ง
ร้านเออของเล่นขายส่งบีบีกันเกมอะไรอย่างเงี้ย
บีบีกัน ที่เขากำลังลองยิงอยู่ครับ
มีโดนกูเมาส์เหรอวะ
อันนี้คือ
อันนี้คือการ์ตูนแผ่นเออพวกหนังแผ่นการ์ตูนแผ่นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยสมัยนี้ก็ยังมีคนดูอยู่นะ
อ๋อเป็นแผ่น เออ
แต่ว่ามันจะมีมันจะมีลึกกว่า
เขาสะสมหรือเปล่ากูว่า
มันจะมีคนที่แบบเขาดูการ์ตูนแบบสายลึกๆอ่ะพวก หลายเรื่องอ่ะที่มาจากเกม
โอ้โหนี่เขาที่มองผ่านนี่ไม่รู้จักเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นร้านของเล่นขายส่ง
อืม
เขามีราคาส่งด้วยแล้วก็มีราคารี resale ขายหน้าร้านด้วย
อืม
นี่เป็นของเล่นคอลเลกชันพิเศษพวกงานญี่ปุ่น
อืม
แบบบริกเอ้ยนู่นนี่นั่นเอ้ยของเล่นขนมอะไรเงี้ย บีบีกันนี่เป็นอีกของเล่นประเภทหนึ่งที่จริงจังนะจริงจังนะ
อืมดูเอาจริงอะ
เออ
ชั้นสามมีอะไร
ชั้นสามอ่ะชั้นสามชั้นสองจะคล้ายๆกันแต่ว่าชั้นสามอ่ะจะเป็นของเล่นที่เป็นคอลเลกชันมากกว่าที่เป็นแบบแต่ละลายแต่ละลาย จะมี โมเดลที่เป็นเป็นสายค่ายอย่างเงี้ยแบบมีค่ายอย่างเงี้ยเยอะกว่า
อืม
แต่ว่าร้านที่สะพานเหล็กอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ จัดหมวดหมู่อาจจะไม่ได้แบบ
อืม
แยกกันโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยก็ยังจะมีร้านเกมร้านเสื้อผ้าแซมแซมเข้ามาบ้าง
อืม แต่กันดั้มนี่เห็นทุกชั้นจริง
ใช่กันดั้มเป็นของขายดีของที่นี่ ชั้นที่สามเนี่ยจะมี
อืม
ร้านที่เขาขายของเล่นที่เป็นแบบ พรีเมียมสายโชว์หน่อย
อืมโอ้อันนี้เรื่องอะไรวะแม็ก มันเหมือนเท่
ว้าว เบนไอ้นี่ปะของแบทแมนเนี่ย
อ๋อแบทแมนไอตัวที่ใช้พิษนะนะ ชื่ออะไรวะลืม
เออที่มันใส่หน้ากากอะตอนหลังมันใส่หน้ากากปะ
อืม
ใช่วะหรือว่าไอ้ตัวที่มันเป็นใส่เป็นหมอฉีดยาเออยาหลอน
คนที่ใช้ยาหลอนนะเออ สแตนลีย์ครับ
นี่งานเขาเรียกงานฮอตทอย
ฮอตทอย
อืมงานงานฮอตทอยคนเรียกว่างานหอยทอด
โอ้ เดดพูลแบบโดนวีนอม
เดี๋ยวไปน้องกิน
เออ
งานเขาน้อยแล้วได้รายละเอียดเยอะ หน้าตาเหมือนนักแสดงจริง แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่เวอร์ชันไอรอนแมนถือว่าเป็นลายขายดีที่สุดของ
อืม
ของฮอตทอย
ละเอียดดีรายละเอียดเยอะเนาะ
ใช่ มันดูเป็นหุ่นยนต์ไง หุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์อะไรแบบ
อืม ไอรอนแมนขาวอันนี้ให้ลงสีเองฮะ
ไม่ อันนี้เป็น limited edition
อืม
มันจะมีรุ่นของ Hot Toys มันจะมีตัวที่เป็น limited edition พวกสีขาว สีดำ สีเทาอะไรเงี้ย ที่เป็นสีพิเศษของอะไรนะ ของช็อกโกแลต limited edition อะไรสักอย่าง
โอ้ไอรอนแมนตัวข้างหลังก็เท่
เนี่ยตัวหนึ่งต่อสี่เขาจะมีชุด มีมือ มีหัวมาแถมมาให้ มีฐานฐานสวยมาก
อืม โอ้ อันนี้ไม่ใช่ก็อดซิลล่านะก็อดจิล่า
นอน
อันนี้เป็นนอน
อันนี้มาริโอ collab กับก็อดซิลล่า
เป็น มันชื่ออะไรนะ
เออ มันชื่ออะไรวะ ในมาริโออ่ะ แต่นี่คือมาริโอนะ
ลืมว่ะ
มาริโออุลตร้าแมน
มาริโอมาริโอแมน โอ้อันนี้สวย
เออยิงไฟยิงไฟ
ก็อดซิลล่ายิงไฟ อะไรอ๋อ
กล่องที่แบกเนสโกะ
แบกเนสโก มีขายยันกล่องแบกเนสโก
กล่องแบกเนสโกะยังมีขายครับ
โอ้โห
โคตรใหญ่
ซันจิ โรบินเป็นกัปตันมาเวล
มันมีเวอร์ชันนี้นี่ไง เวอร์ชันที่วันพีซไป ไปใส่ชุดของตัวละครอเวนเจอร์เนี่ย
อ๋อเออใช่
ลูฟี่ใส่กัปตันเนี่ย
นะ ลูฟี่กัปตันอุโซฮอกอาย
นามิเป็นแบล็ควิโดว์
แบล็ควิโดว์ อันนี้แก๊งสลัมดัง
แมวก็ใหญ่
หนวดขาวกำลังเล่นสลามอยู่ หนวดขาวเล่นสลาม โอ้นี่คืออะไรเขามีรูปให้ดู pre-order เหรอ
ใช่ใช่ว่าตอนนี้ร้านเขากำลังรับ pre-order ตัวไหนอยู่บ้างอะไรเงี้ย
อืม
มัดจำเท่าไหร่ ของมาเมื่อไหร่
ลุงตู่ลุงตู่สวยไหม
มึงจะเอาลงช่องจริงเหรอ
อันนี้งานอะไรนะชุดผ้า
ใช่ อันนี้จะเป็นงานตุ๊กตาชุดผ้า ขนาดไซส์หนึ่งต่อหก พวกตุ๊กตาชุดผ้าส่วนใหญ่เขาจะเล่นเอ่อที่คนนิยมเล่นกันส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาชุดผ้าที่มาจากหนังภาพยนตร์เรื่องดังๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายค่าย
อืม
ค่ายที่ดังๆหน่อยก็จะเป็นค่าย Hot Toys
อืม
แล้วก็จะมีค่ายอื่นๆ เออแต่ค่าย Hot Toys เนี่ยส่วนใหญ่จะทำเป็นพวกของ ดี ซี Marvel ของอะไรเงี้ย
อืม
คนที่ชอบสายบีบีกัน พวกแนวทหารแนวหน่วยรบอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาจะมีตุ๊กตาชุดพวกนี้สะสมแต่ละหน่วย
อืม
แล้วก็จะมีขายชุดที่เป็นเอ่อตัว custom ตัว custom ก็คือซื้อหุ่นซื้อชุดไปแล้วก็ไปหาหัวใส่
เออว่ะอันนี้น่าสนใจนะ
ใช่ อันนี้ก็จะไปหาหัวใส่ แล้วเขาก็จะมีพวกชุดพวกเสื้อผ้าที่เป็น option เสริม
อืม
อันนี้มาจากเรื่อง Game of Thrones
หึ
ทิเลียน แลนนิสเตอร์
หกพันเก้า
ใช่ ในเป็นชุดผ้าเพราะข้างในเขาจะมีบอกว่า option ที่เสริมมาให้ก็จะมีอะไรบ้าง
อืม
มีมือจับกี่รูปแบบมีแก้วมีแก้วไวน์มีเหยือกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าเขาจะใส่มาให้เลย เออไม่มีทุกนี่ด้วยตุ๊กตาทหารจีน
คุณได้ดิน อะไรนะอาหารจีน
ทหารจีนทหารจีน
อ๋อทหาร <laughs> ได้ยินว่าอาหารจีน
ทหารจีนพวกเนี่ยเขามีชุดแบบชุดจักรพรรดิออกรบจินซี
อืม เออ
เนี่ย แต่ราคามันก็จะไม่แพงมากมันไม่เหมือนพวกตุ๊กตาที่มันมาจากหนังอะไรเงี้ย
อืม
ขายม้าแยกด้วย
อืม
อยากดีดขนาดไหน ติดต่อเข้ามา
หัวนี่หัวหัว
เออเนี่ยเห็นหัวจอห์นวิก
อืมอ๋อมีจอนกับมีวิก
วิกอยู่ข้างล่าง
อันนี้วิกอันไหนจอน
เนี่ยนี่ให้หัว custom แยก
เออ
นี่ขนาดแหลกไงเอาประกอบฉากยังมี
เออว่ะ คนที่ชอบแบบประกอบเองจัดฉากเองนี่โหโคตรฟินเลยเนี่ย
เออเออเออใช่ใช่เนี่ยเห็นไหม ยังก็อุปกรณ์แคมป์ ไอ้หนังสือนี่ไงที่หนังสืออะไรนะที่ มันงับงับอะแพงวะซื้อฝากเพื่อนกูได้ปะ
ห้าพันมั้งนะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะ
เอาห้าพันอ่ะเออให้เพื่อนกูซื้อเองงั้น แพงเกิน
โอ้
ก็สำหรับใครที่แบบที่บ้านแบบอยากเลี้ยงหมาแต่ว่าราคามันแพงก็ หมาของจริงอาจจะเจ็ดแปดร้อย
อัน อ่าอันนี้
เราซื้อหมาตัวละพันห้าไปตั้งโชว์ดีกว่า
ใช่ ไม่ดื้อด้วย
ไม่เห่าไม่เหี้ยทั้งนั้นอ่ะ
เออแต่ตัวนี้น่ารักนะ พันหนึ่ง
เป็นไง ใช่บางคนเอาไปตั้งโต๊ะทำงานไง
สวยดีนะเว้ย
นู่นนู่น ฮ่าที่เป็นยา หัวตั้ง
หมาพัง
นี่นี่นี่ อุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ชุดผ้าทั้งหลาย
อืม โจ๊กเกอร์แมคโดนัลล์
เออ
แต่พวกโมเดลทหารจีนสวยนะ
สวยชุดมันองค์ประกอบมันเยอะ
อืม
แต่เอาจริงๆอ่ะเนี่ยอย่างดูอาหารผู้ชายใช่ไหมมันจะดูเท่เว้ย
อืม
มึงมาดูของผู้หญิง กลัวนะ
เออว่ะ
กูกลัวนะตอนคืนอ่ะ
นี่ ดูตัวนี้ดิ
เออ แบบบูไงแบบบูเรามันหอนจากบาสา
ไปเอามาจากไหน
ไม่รู้ยังกูดูดูในคลิปในอะไรสักอย่าง
Werewolf เว้ยสัตว์หมาป่ารอวันหอนเว้ย
อันนี้เป็นงานเรซินแล้วก็เป็นงาน designer toy ของทางน่าจะเป็นทางจีนเนาะ
รายละเอียดสุดยอด
ใช่ สวยชิบหายแล้วก็แพงชิบหายเป็น pre-order อันนี้เป็นชั้นที่หกส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่แบบว่า เป็นงานโมเดลที่ขายแพงมาก
อืมโอ้โหทรัง
เออเนี่ยดราก้อนบอลเนี่ยเอฟเฟกต์มันต้องแบบ ตั้งโชว์ในบ้านแล้วมันต้องมันต้องสง่างามแบบนี้เว้ย
อืม
มิวทูผสมธานอส
เอ้ยเท่ เฮ้ยสาวกไอรอนแมนต้องเกรดกับสิ่งนี้
ใช่ใช่
<laughs> เทียบ
ไอ้หัวหนึ่งต่อหนึ่งใส่ได้ วันนี้เราจะมาเล่นกล่องสุ่มกันนะครับแต่ละ rate แต่ละราคาก็จะไม่เท่ากัน มันก็จะมีหลายแบบ ซึ่งในหนึ่งกล่องสุ่มเนี่ยแพ็คหนึ่งจะมีตัว
อืม
limited edition ที่มันหาไม่ได้ หนึ่งแพ็คตอบแทนหนึ่งกล่อง ซึ่งกล่องหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงหลักพันต้นๆจริงจังเหรอ
กล่องสุ่มต่างๆครับ
สำหรับเอ่อ
สำหรับแมนๆอย่างเราแล้วนี่ไง ชาวสุ่มทั้งหลาย
อย่างพวกนี้มันจะเป็นงานสุ่มแต่เป็น designer toy เพราะฉะนั้นมันก็จะบางทีมันไม่ได้อิงจากการ์ตูนที่เรารู้จัก
ชินจัง
สโนไวท์
เออสโนว์ก็สวย
เจ้าหญิง หรือว่า Sesame Street Sesame Street ก็จะเป็นการ์ตูนโบราณหน่อย เป็นการ์ตูนของอเมริกา
น่ารักดี
อันนี้เป็นงาน designer toy แบบจะสายฟุ้งๆหน่อย
จะเป็นตัวไหนอะ
อืม
แต่ชินจังก็น่ารักอยู่นะ
อิงจากนี่ไงพวก หมอผีปราบผีปีศาจของทางญี่ปุ่นทางเกาหลีอะไรเงี้ย
อ้อมออนนี้นะ
เนี่ยจิ้งจิ้งจอกก็หาเออ เอาเลย ได้ไหมตัวนี้ อันเนี้ยสุ่มเลยเนี่ยอ้อมอ้อมเปิดโชว์เลย นี่มันยุคง่าย
เดี๋ยวเราเปิดให้ดู
เออ
เปิดก่อนก่อน อุ้ย
ถึงจะเลยวะ
เปิดก่อน
ถามเขาก่อนว่า limited มันออกไปยัง
มันเหลือกล่องสุดท้ายอย่าเพิ่งดิ
อะไร กูทำอะไรผิดอ่ะ
เราเห็นก่อน
เอากูเห็นก่อน ให้ดูแบบก่อนนะแบบมันจะมีแบบนี้อันนี้คือตัว limited ที่มัน ไม่รู้ว่าออกไปหรือยัง
กล่องสุดท้ายน่าจะออกไปแล้วแหละ
เออแล้วอันนี้คือตัวธรรมดาตัวนี้คือตัว limited ดูกันว่าเราจะได้จะมีบุญกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ไหม
แกเลยเหรอ
จะเปิดตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ถ้าสายเท่สายเท่นี่จะคล้ายๆตุ๊กตาผ้าที่เราดูเมื่อกี้
อืม
แต่ว่าจะเป็นตัวเล็กหน่อยกล่องละพันสี่
เท่านั้น
เอากล่องมา
มึงอย่าใช้มันเท่านั้นมันไม่เท่านั้น
แกะแกะเลยได้เปล่า
แค่เลย แต่ปะ
ยังไง
ผู้หญิง อ๋อ
สายเฟี้ยวฟ้าวตุ๊กตาผ้า
อืม
คล้ายๆพวกงาน สาม เอ มีจุดขยับ action ได้แล้วก็เสื้อผ้ามันก็คง custom ได้แหละแต่ว่าจะหาใส่ยาก
เห็นไหมเลยสองกล่องคนละกล่องไหม
นะ เท่าไหร่สามร้อย
อืม
อ้อน จ่ายตังค์ให้หน่อย
ตรงไหน แล้วตรงไหน
เหลือสองกล่อง
มันเหลือคนละกล่องอะ
เดี๋ยวแม่ใจยงคนละกล่อง ไป โอมิจิมาหาที่เปิดกันครับ
Okay, let's go.
เราจะมีทั้งหมดนี้ฮะอันนี้ตัว limited เฮ้ยโอ้โห
อ่ะ
ใจร้อนแท้เอาแกะแล้วก็แกะเลย
นี่เหรอ อันนี้นะในกล่องสุ่มมันก็จะมีอันเนี้ย
อันเนี้ย
เป็น limited เหมือนกัน
limited edition
กันชื้น อันนี้เป็นถุงชา ห่อในห่อ
โอ้ยอยู่ในห่อดำด้วยโหให้ลุ้น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ดู นี่นี่นี่อ่ะอ่ะแล้วตรงไหน
เอ้าจะบอกนะว่าได้ตัวนี้
เอ๊ะหรือมันใบ้กู อันนี้เป็นการ์ด
อ๋อ
การ์ดตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงได้ตัวนี้แหละมั้งใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ
ลองจับหัวที่มันเป็นสุ่มๆหมกๆไว้
เอาใบ้กูงี้เลยเหรอ
ไหนแกะแกะดูแกะดู
อ่าดูมา อันนี้ต้องใส่ซาวแบบพัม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 
พา
พัม
อ้าวไม่มีหัว
โอ้ชัดเลย
ชัดเลย <laughs> ชัดเลย
ชัดเลย หัวอยู่นี่
มันก็เท่อยู่นะ
ตัวเอกหน้ากล่องเออมันหน้ากล่องนะ
รู้ป่ะเขาใบตั้งแต่หน้ากล่อง
อย่างนี้ถ้าเห็นการ์ดก็รู้เลยดิ
ว้าวกล่องมันเหมือนกันกล่องมันเหมือนกัน
แต่ลองแอบดูการ์ดเฉยๆดิไม่ต้องแกะ การ์ดจะเหมือนกันปะ
อันนี้เป็นฉากนะฮะ
นี่เป๊ะเลยใช่เลย เป๊ะ เป๊ะ
เดะเลย
สวยอยู่นะรายละเอียดดีนะ
อ่า
เออของมึงแหละ <laughs> คุ้นๆนะ
ดูการ์ดก่อนแอบดูการ์ดก่อนค่ะ
เอ๊
เอ๊ะ <laughs> นี่แน่การไม่เหมือนกัน
เออแกมันเหมือนกันดีแล้วมันดีแล้วดีแล้ว
ไม่เหมือนหรอ เฮ้ย
ตัวนี้เท่
โอ้ยของกูเท่กว่าว่ะเพื่อน
ไหนลองเปิดดูมันจะเหมือนหน้าการ์ดหรอไม่แต่ตัวนี้
หัวแดงด้วย
เฮ้ยมึงกาละปะเนี่ย
สวยตัวนี้สวย
หยิบออกมาปุ๊บชัดเลย
สวย หัวแบบแค่หัวก็ชนะแล้วอะ
โอ้
แม็กไม่ยอมไว้จะไปเอาอีก
เย่ ดูดูหัว
โอ้
เหี้ยหัวอย่างเดียวยังยังสวยเลย
นี่ขนาดไม่ใช่ตัว limited นะโอ้โหมีน้ำเต้าอ่ะ
แต่แต่สีมีน้ำเต้าด้วย
ว้าว กาละกาละ
กาละกาละมีลูกตาด้วยไหม
ปากหรือเปล่า
ถือว่าคุ้มอยู่
ปากเหรอเออปากว่ะมีฟัน
ปาก
อึ๊บ นี่
อย่างเฟี้ยวฟ้าวครับ
เอามาก็รู้เลยว่าต้องมาเปิด
มาแล้วครับสองตัว
โคตรเท่
เออน่ารักดีน่ารักดี
ถือว่าโอเคอยู่
ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไร
ถ้าถือว่ากูเท่กว่านะ
มึงถีบตกบันไดเลย
ประสบความสำเร็จนะ
A few moments later.
อะไรวะ
เอาใหม่
มีคนไม่ยอมแพ้ฮะ
ไม่แต่คือเมื่อกี้ติดใจตัวนี้อยู่ ตัวขอบขอบมันแบบมันมีนี่เว้ยมันมี detail ที่แบบเนี่ยเป็นทรายเหมือนไพ่
เออว่ะ
นี่คืออะไร
โอ้อันนี้น่ารัก
เออ limited หนึ่งตัวเหมือนกัน Hidden Edition อันนี้เป็นแบบ art art เลย
เออว่ะ
ตัวที่มีความรู้สึกว่าแม่งโดดเด่นตัวนี้ ถ้าไม่นับสองตัวนี้ที่เราได้ไปแล้วนะตัวนี้ถือว่าโดดเด่น
เออว่ะ
ตอนกล่องมึงหนักขนาดไหนวะ
อืม จำไม่ได้ละ
ซื้ออีกสักกล่องสิ
อ่ะพี่ลองจับของพี่แล้วกันหนักจับของ
ทฤษฎี
ถามจริง
ทฤษฎีเออทฤษฎีชั่งน้ำหนัก
เราก็จับอันนี้
เฮ้ยเหี้ยเหมือนกันเลยวะ
อันนี้น้ำหนักเท่ากัน
อ่ามาแล้วน้ำหนักมาเพราะหัว
โถ
อืมอ่ะ
ใส่หัวมาเยอะ
เนี่ยอ่ะเข้าใจแล้วลูก
เปลี่ยน
พี่เข้าใจแล้วลูกเล่นของพวกนี้อย่าอย่าไปเครียดรู้ป่ะ
เอาดิ
พี่มีแพ็คไหม เอาโฉนดบ้านมาไหม เอาไปขายดิ หรือว่า เอาตัวนี้แหละ เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เลย ดูซิว่าโชคชะตามันจะเล่นตลกอะไรกับกู
แกตรงนี้แล้วเหรอ
เออ เผื่อเผื่อยังไม่พอใจจะได้ซื้อใหม่เลย
จะได้ตังค์ให้พี่เขาเลย
เผื่อพี่ไม่ต้องทอน
มาดิ
อย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด
เฮ้ยไม่ซ้ำเว้ย เฮ้ยซ้ำว่ะ
ซ้ำ
ซ้ำเป็นตัวสีแดง
อ๋อ
บอกแล้ว
หัวหนักไง
หัวนะ
แต่ก็ดีแล้วก็ได้สองตัวเออกูจะได้ไม่น้อยใจว่าตัวกูไม่ดี
ลองเปิดดูก่อนเผื่อการเป็นมั่ว
เฮ้ยเปิดการ์ดมั่วเปิดการ์ดมั่ว
มันไม่มั่ว เก่งมากลูก ตามเติมกูทำไมเนี่ย
อีกตัวปะล่ะ ให้ตาออมหยิบ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อย่าเรียกว่าแดง แป๊ด ชัดไหม
มาเข้าไปพี่คะเดี๋ยวเอาอีกตัว
อ่ะ
เออเอาสิ
อันนี้หนักมาก
เออดิดิ
ออมแกะเองนะ
ไอ้
เออมามา
มาถือ
เฮ้ยใจเย็น
เนี่ยตอนกูทำตาโตก็อย่างนี้แหละ
ออมยอมรับเลยวันเนี้ยทุกคนกรี๊ด เพราะออมเห็นการแล้วดูนะดูนะว่าสีอะไรดูหัวกันดูหัวเอาดูตัวกันดีกว่า
เฮ้ย
สวยตัวสวยตัวสวย
อ่าเป็นเรื่อง
ดูดิว่าตัวไหน
โอ้ไอตัวที่มึงบอกนี่หว่า
แล้วดูนี่ด้วยอ้า
เออดีดีดี มีที่อย่างที่
เป็นไง
เมียกูอย่างเฟี้ยว ขอบคุณครับ
อีกกล่องได้ปะ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูว่าวันนี้เราโดนอะไรกันไปบ้าง
อีกกล่องได้ปะ
อ่ะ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 มา
ขออีกกล่องได้ปะ
เออเออ
อยากรู้
ถ้าเขาอยู่ในอารมณ์นี้แล้วอย่าไปห้ามเขาปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลย
ขออีกกล่องหนึ่ง แต่มันหนักทั้งคู่เลยนะ ถ้ามันซ้ำดาบเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้แต่มึงไล่ออกจากบ้านอ่ะ
อันนี้หนักกว่าอันนี้หนักกว่าอันนี้บอกค่ะ
แต่ตัวแรก
เนี่ย
แต่ถ้าหนักมันก็แดงสองตัวแล้ว
เป็นไง
แดงไม่หนักเท่านั้น
หรอ
ไอ้ไอ้ไง
เฮ้ยมันอาจจะไม่ซ้ำกันก็ได้ เอาแยะ
ไม่ซ้ำ
อ่า
เห็นไหมบอกแล้ว
โตอีกแยะ
ไม่ซ้ำแล้วดูตัวนี้ด้วย
ผู้หญิงแน่เลย
ให้ดูตัว
อยากได้ตัว
ก็ตัวข้างๆกันเมื่อกี้ใช่ไหม
อยากได้ตัวผู้หญิง
อ่าน้องป๊อป
อ๋อ อ๋ออ๋อตัวขวดเหล้า
อ๋อได้ตัวข้างๆได้ตัวนี้
ใช่ใช่เออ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 ตัวนั้นก็สวย
ตัวนั้นแหละ
ตัวจิ้งจอกอ่ะ
โอ้โหมึงจะได้ครบทุกตัวแล้วเนี่ย
มันก็คือตัวนี้
โอเมจิ อ่ะติ๊กไปละหนึ่งสองสามสี่
เออ
นี่ก็คือเท่านี้เลย กล่องสุดท้ายอ่ะเอามาไม่ซ้ำ
ขาดสองตัว ขาดสาม
เอาไปไหมไปเอามาอีกตัวนึง เอามา
มือเมียกูดีกว่าเมียมือกู
พี่ก็ถามว่าไม่ได้ตัวที่ต้องการหรอครับเปล่า
เปล่า
เสียดาย
เสียดายกล่องสุดท้าย
เมียกูเครื่องติดละ
มากล่องสุดท้ายกัน
เดี๋ยวดูการ์ดดิ
ซ้ำ
เฮ้ยถามจริง
ผู้หญิง
แสดงว่าตัว
พี่บอกว่าให้ป๊อปไปเอา
ชุดชมพูใช่ปะ
จริงเหรอ
อ่ะเอาดูชุดกันแล้วกัน
เบาอ่ะ
ชุดชมพู
พี่บอกว่าป๊อปเดินไปเอา
จริงเหรอมันเบาอ่ะก็เลยไม่กล้าเอา
เห็นปะก็คือบอกว่ามันตัว
ไหน
น้องผู้หญิง
เล็ก
อ๋อ
ไหนดู
ก็คือ
ตัวตัวผู้หญิงตัวสีชมพู
น่าจะเป็นตัวนี้
อยากได้ตัวผู้หญิง
ตัวนี้ตัวบน
อ่ะเดี๋ยวถือก่อนดู
อืม
อ๋ออยากได้ตัวตัวสีขาวแบบนั้น
หัวก่อนว่าใช่ไหม
ตัวนี้
โอ้
ไม่เชื่อ
แต่ว่าได้ตัวนี้
ก็ถ้าเทียบเท่าแล้วฝั่งเราไม่ซ้ำเลยไปกินข้าวกัน
นี่เราขาดอีกสองตัวเองนะ
ไม่รู้ว่ามีอีกไหม
โอ้แต่
ถามปะ
อยากได้อยากได้ตัวผู้หญิงอ่ะ
ไม่มีสักวันแล้วไปดูดิ
ตัวผู้หญิงสีขาว
เรามาตั้งใหม่แล้วเราเจ็ด เราส่งไปกินตัว
ส่งไปแล้วห้า
ห้า
หนึ่งสองสาม
เราจะเอาให้ได้ตัว limited แล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่ซื้อทางแพ็ควะ
มันไม่ไม่รู้ไม่น้องไปเลยนะ
น้องป๊อปน้องป๊อปเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อของบรรยากาศละ
<laughs> เป็นเหยื่อของบรรยากาศโดนบรรยากาศกลืนกิน
บรรยากาศมันดูตื่นเต้น เขย่าเขย่ากันใหญ่เลย
ที่รัก แม็กมีตั้งห้าตัว เขามีตัวเดียวเอง
นี่ถ้าหกอันนี้คือ ครบแล้วนะ
อ้าว
กลัว กลัวซ้ำอ่ะอยากได้ตัว
ว่าอะไร
อ๋อแสดงว่า
สีขาว
มันซ้ำมันก็ไม่ซ้ำกับของพี่โยงนะ
เออ
อ๋อแสดงว่าในกล่องในแพ็คหนึ่งอ่ะมันจะได้ทั้งหมดหกตัวแต่ว่านั่นมันจะอาจจะมีตัวหนึ่งแทรกมาหรือไม่มาก็ได้
อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งกูซื้อฝั่งกูเสี่ยงละ
แรง
<laughs> เสียงจะซ้ำแล้ว
เสี่ยงจะซ้ำละเพราะว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวที่กูยังไม่มี
นี่ให้พี่แนนเลือก
ตั้งใจเลย
ป๊อปพี่เลือกแล้วไงก็ตามป๊อปเลือกมั่ง
ให้เลือก
เอานี้อ่า
ไม่กล้าเสี่ยงดวงอ่ะ
ตามทฤษฎีที่น้องป๊อปได้คำนวณไว้
ยืน
เอออันนี้มันเบาอ่ะ
แล้ว
ยังไงก็ไม่ไม่ซ้ำอยู่แล้ว
<laughs>
นี่ดูนะน้องดิ
ตัวอะไร
นี่เหรอ
ตัวที่มันอยากได้ไง
เออตัวนั้นพอดีเลย
นี่ตัวนี้
ตัวสีขาว
โอ้ไม่ซ้ำเลย
อ่ะเท่ากับว่าวันนี้เราทำทำยอดกันได้ดีมาก
ถือว่าเราสำเร็จนะ
เราหาแค่ตัว limited ไม่เจอเท่านั้นเอง
เครียดหนักนะตอนวัดวัดน้ำหนักอ่ะ
เออ
เห็นไหมเขาเซ็ตมาเออ
เฮ้ย นะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเว้ย
สรุปว่ามีแค่ตัวเดียวที่เรายังไม่ได้
ก็คือตัวไหนอะ
เฮ้ย
วัดน้ำหนักเลยนะคะ
ไว้นะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเว้ย
ตัวนี้หรอหมายความว่าตัวนี้หรอที่
ใช่เหลือแค่ตัวเนี้ย
เออ
ไม่งี้ไม่ใช่เราก็
เนี่ย
complete อยู่นะหมายถึงว่า
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
ของนี้มันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ถูกป่ะแต่หมายถึงว่าพวกเนี้ยเราได้ครบ
อืม เออ
เออ
เออถือว่าสำเร็จ
สุดยอดครับ
ดูดูดิน่ารักน่ารัก
อยู่
น่ารักมากดูเรือตัวสีขาว
อันนี้คือตัวที่อยากได้ใช่ไหมเห็นไหม
อืม อืม โอ
การ์ด้การ์ดการ์ดดูการ์ดมาดู
ดูว่าเฉลยไม่เอา
ไม่ได้ใส่เท้านะบอกเลยไม่ได้ใส่เท้า
สายมูเหรอ
ใส่โมใส่โม
ไปถือว่าสำเร็จไปกินข้าวกันเถอะ
อ่า ไปไหมครับ สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาเอาของทุกอย่างที่เราไปโดนกันมาวันนี้มาให้ดูนะครับจากที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กก็งานตัวแรกนะครับอันนี้ภูมิใจเสนอเพราะว่าค่อนข้างหายากนะเพราะน่าจะเป็นงานคนไทยอันนี้เป็นงานลุงป้อมครับ ลุงป้อมงานเรซิน น่าจะเป็นลุงป้อมแหละเพราะว่าอุ้มเรือดำน้ำ ก็หวังว่าช่องนี้จะไม่ปลิว นะฮะก็ทำสีสวยดีแล้วก็ทำออกมางานค่อนข้างค่อนข้างโอเครายละเอียดค่อนข้างเหมือนนะครับตุ๊กตาน่ารักดี แค่นี้ดีกว่า นะครับแล้วก็อันที่สองจะเป็นงานของวันพีซนะฮะอันนี้เป็นตู้กาชาปองของญี่ปุ่นที่ทางร้านเขาเขาเอาตู้มามาทำให้ดูแล้วก็นี่ลองไปซื้อมาเป็นล็อกโพสครับเมืองอาราบัสตา อันนี้ก็จะเป็นเป็นกาชาปองแล้วก็ข้างในแกะออกมาก็จะเป็นรูปกลมใช่ไหมแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนมาให้มาประกอบพอมาประกอบเสร็จปุ๊บไอตัวเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นสุ่มแบบสุ่มมาว่าจะได้เมืองไหนนะครับก็เอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานก็น่ารักดีนะครับเราข้ามตรงนี้มาก่อนมาเป็นตัวนี้นะครับจากเคยอนชินจังอันนี้เป็นกล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มมันก็คือเป็นกล่องคล้ายๆลักษณะประมาณเนี้ยแล้วก็ กล่องหน้าตาจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวละครไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีคอลเลกชันของมันอยู่เขาก็จะบอกด้านข้างว่ามีตัวไหนบ้างนะครับนะฮะอันนี้ได้เนเน่จังมา งานต่อไปอันนี้เป็นงานของค่ายไคโยโดนะครับชื่อโปรเจกต์มันชื่อถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะชื่อ Suspi Suspi Figure Collection นะครับก็จะมีทั้งหมด หก เจ็ด แปด แปด แบบ นะครับแล้วก็ตัวแบบที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันพิเศษเป็นตัวพิเศษ Limited Edition นะครับตัวงานจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ตัวงานก็น่ารักดีคล้ายๆกับพวกงานเซรามิกแก้วตัวนี้มันก็จะมีชื่อของแต่ละตัวละครด้วยของผมมันชื่อ I am อ่านยากเหลือเกิน ซุปมันไม่ได้เป็นซูเปอร์นะมันอ่านว่าซูเปอร์ <laughs> เป็นไง มันชื่อ I am super นะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ก็คือผิดแหละ ก็ดีก็น่ารักดีแล้วมันมันก็ไปตั้งบนโต๊ะทำงานก็นะฮะ ราคากล่องละสี่ร้อยห้าสิบ กับตุ๊กตาตัวเล็กๆตั้งบนโต๊ะก็ก็แพงอยู่นะ แล้วก็อันสุดท้ายนี้ก็ค่อนข้างภูมิใจนำเสนอ เพราะว่าโดนมาครบทุกตัวเลย จากงานของโอเมียวจินะครับเพิ่งมาทราบทีหลังว่ามันเป็นเกมออนไลน์ ลองไปโหลดมาเล่นดู มันก็จะมีทั้งหมด หก ตัวละครนะครับ ตัวละครตัวที่ เจ็ด ก็จะเป็นตัวละคร Limited Edition เป็นกล่องสุ่มเหมือนกัน นะฮะ อันนี้กล่องละสามร้อย สามร้อย บาทเท่านั้น ตอนแรกก็กะว่าจะเปิดกับคุณโย่งคนละกล่อง เมียก็ไม่ยอมคนเล่นซะ ครบทุกตัวเลยทีนี้ ขาดแค่ตัว Limited Edition เขา ตัวที่ เจ็ด ตัวละครลับไม่มานะครับ รวมกันแล้วก็ สองพันหนึ่ง โอ้โห ก็ถือว่าโชคดีวันนี้มีไปด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้สำหรับทริปที่ไปเมกะบางนา เออเมกะบางนา เออเมกะบางนา เออไม่ใช่เมกะบางนา เมกะบาซ่ากูงงหมดละ ก็ได้ของมาประมาณนี้สำหรับงานเอาไว้ตั้งโชว์พวกงานสะสมนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบของพวกนี้ก็ลองไปดูนะครับ ไม่ได้จำกัดอายุนะครับ ว่าต้องของเด็กเท่านั้นอะไรเงี้ย ผู้ใหญ่บางคนก็ชอบเขาก็สะสมนะ ก็ดีนะฮะ แต่ก็อย่าโดนเยอะวันนี้ก็หมดไป สามพัน กว่าบาท สี่พัน ก็นานๆทีไม่เป็นไร สนุกสนุก ถ้าเผื่อสมมุติว่าใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากให้เราไปทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่ติดตามรับชม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามช่องโถใน อี พี อี พี ต่อไปได้ทุย ขอบคุณครับ